สวัสดีครับ คลิปนี้พามาชมฝั่งทาง หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับ ต่อจากคลิปที่แล้วครับ ยังอยู่กับทีมงานพอเจริญทรัพย์ครับ วันนี้ลงแพ็คคู่ เหมือนเดิมครับ งานลอกห้วยเสนงครับ แบกเช่นเคยครับ หน้างานก็ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วใกล้เสร็จแล้วครับ เอา โอ้ ปูนเป็นหลังเต่าเลยครับ ฝั่งด้านบนจะขึ้นง่ายง่ายกว่าด้านล่างครับด้านล่างจะหนืดหน่อย ชมกันแพ็คคู่ครับ ก็มีอยู่ฝั่งโน้นอีกทีมงานหนึ่งครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นสองร้อยครับ โอ้ตามกันมาเลยครับ รถเริ่มบางแล้วครับ เริ่มน้อยแล้ว ตอนเริ่มงานแรกๆนี่รถเยอะมากเลยครับ มีสิบกว่าทีมเลย ตอนนี้เหลือแค่ สามสี่ทีมครับ เสียพี มีแต่สายลั่นนะทีมงานนี้ครับ มีแต่ท่อดังๆเลย เดี๋ยวมาดูคันนี้ลั่นก่อนครับ เนี่ยคันนี้เนี่ย ของแท้ครับ เอา โอ้โหรอบจัดรอบจัดครับโอ้โหโอ้โหรอดไหม เรียบร้อยโอ้โห มีกระแทกตูดครับ <laughs> โอ้ เอา โอ้โห ดินหนืดครับดินหนืด โอ้ครึ้มมาแล้วครับ ไม่น่ารอดนะฝนน่าจะตกครับวันนี้ เอา เรียบร้อยจมรถเปล่าครับล้อขวาง ล้อขวางล้อขวาง เรียบร้อยครับ จมรถเปล่า เอา พี่ใหญ่มาช่วยหน่อย พอดีจมแนวล้อขวางด้วยครับ ขึ้นยากหน่อย จมหน้าซะด้วยอ่ะ ในขนาดรถเปล่านะเนี่ย แบกหนักในไม่ไม่ไม่เหลือครับ มิดล้อแน่นอน ล้อขวางล้อขวาง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ล้อขวางไม่ขึ้นหรอก ไม่ได้หรอก จมล้อขวางอย่างนี้อันตรายนะรถขุด คือดันด้านหลังมานี่เสี่ยงลูกหมาก หลุดได้ครับ ต้องดึงหน้าอย่างเดียวอะ เอาชมฝั่งนี้ก่อนครับ เอาดันอย่างนี้บ่ ได้ไหม หักเด้อนะ ไม่ได้หรอก โอ้ฝั่งนี้ดับแล้วครับโอ้ อย่ายอมแพ้ครับสู้เขาโอ้ รอโซ่ก่อนครับ รอดูฝั่งนี้ก่อนครับ อันนี้เดี๋ยวรอโซ่ครับ โอ้โอ้พี่หลงพี่หลง โอ้ อ๋อ ของแท้ครับ เอา ดำอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อทำไมได้มาดำเนี่ย เอาลุยครับ โอ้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 ลื่นลื่นลื่น อ๋อดินแห้ง ปูพื้นครับ มาชมอีกรอบครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูภารกิจ ฝั่งนี้ก่อนครับ เขาเขาจะลากแนวไหนเนาะเนี่ย ลากถอยน่าจะได้ครับ เอาโอเคเอา นี่สวยสวยสวย ถ้าด้านหน้านี่ มีแต่พังกับพังอะ <laughs> จำล้อขวางก็ ด้านหลังอันตรายอยู่ครับ เออบางฝุ่นเขา โหดๆเลยครับ โอ้จัดหนักจัดเต็มครับลุย อ๋อ มาดูทีเด็ดอีกรอบครับ โอ้พี่ใหญ่ สายแบกครับ เอาฝั่งนี้ลั่นก่อนครับ ไป โอ้โหสายควันครับโอ้โห ควันเยอะจัด เอาลุยครับ เอาเดี๋ยวจะพา ไปดูที่เทกันครับ ว่าจะเด็ดแค่ไหนครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ